ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปากทางเข้าอำเภอไทรน้อยนะคะแยกที่จะไปสุพรรณนะคะตอนนี้
ที่เห็นนั่นสุพรรณครับสุพรรณ
สุพรรณนะคะแยกไปสุพรรณตอนนี้เป็นทะเลไปแล้วนะคะแล้วก็ มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยตอนนี้นะคะคณะที่เรานำพามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นของทีมนะคะ มูลที่อีกวนเต้านะคะแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยนะคะก็นำอาหารของแห้งแล้วก็ ถุงยางชีพมาแจกนะคะทีนี้เรามาฟัง เสียงจากประชาชนที่อยู่แถวนี้กันว่าเขาได้รับความเดือดร้อนกันอย่างไรบ้างสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณลุงอยู่แถวไหนคะ
อยู่บางบัวทอง
บางบัวทอง
บางกรวยไทรน้อยหมู่3ครับ
แล้วตอนนี้น้ำที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ออกแค่นี้ครับ
แค่นี้แล้วคุณลุงอยู่ยังไงคะเนี่ย
ก็อยู่ชั้น2นะครับ
อยู่ชั้นสองแล้วเข้าออกลำบากไหมคะ
ลำบากครับ
แล้วประชาชนส่วนมากที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นอย่างไรบ้างคะเขาออกมาไหมหรือว่าเขาอพยพไปที่อื่นนะ
ก็บางคนมีเรือก็ออกบางคนมีเรือก็ออกส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกไม่ย้ายออกครับเพราะว่า คนที่บ้านเตี้ยๆเขาก็จะออกนะทาวน์เฮาส์อะไรที่เขาอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยที่เขาไม่มีเรือก็จะออกไป เช่าบ้านเช่าอะไรอยู่ข้างนอกสูง
แล้วตอนนี้ยังถามว่ายังอยู่อีกเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะเยอะมาก
ประมาณเท่าไหร่คะประมาณ
ประมาณนะประมาณ
50-60 หลังประมาณกี่คนได้ไหมคะประมาณ
เกือบพันคนนะครับ
เกือบพันเลยเหรอคะไม่ยอมออกมา
เพราะมีเด็ก ครับผม
ตอนนี้ทางกรุงเทพก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นดังนั้นเมื่อน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย ทางนี้มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วจะอยู่กันยังไงอะคะไม่อพยพออก
ทิ้งบ้านไม่ได้หรอกครับ
อ๋อทิ้งบ้านไม่ได้
เพราะว่ามีคนแก่มีอะไรด้วยดีว่าบ้านเรายังมันมี2ชั้นไงมี 2ชั้นก็ยังพออยู่ได้
ค่ะ แล้วตอนนี้มีหน่วยงานใดหรือหน่วยงานราชการหน่วยไหนที่เข้ามาดูแลไหมคะ
มีปอเต็กตึงแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านก็ไปขอของสภากาชาดอะไรพวกนี้เข้ามาให้ครับแต่ทางอบต.ไม่ค่อยเข้ามาช่วยเลย
อ๋อ เราไม่ได้แจ้งความจำนงไปหรือเปล่าคะ
รู้ครับเขารู้ ครับคือน้ำท่วมขนาดนี้เขาก็น่าจะรู้อยู่ว่าประชาชนมีตรงไหนมีหมู่บ้าน
เพราะว่าที่ไปสัมภาษณ์มามีบางที่เมื่อวานนี้ไปทาง บางบอนนะคะที่ตรงบางใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีสสหรืออบต.เขาเข้ามาดูแลอยู่นะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับอบต.บางบัวทองไม่ได้ย่างกายเข้าไปเลยครับ
ไม่ได้เข้ามาดูแลเลย
ไม่ได้เข้าไปเลยมีแต่ผู้ใหญ่บ้านนะที่เข้าไปช่วย
อ๋องั้นก็ถ้า
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย
แล้วถ้าตอนนี้เนี่ยต้องการอะไรมากที่สุดคะต้องการความช่วยเหลือด้านไหนมากที่สุดเลย
เป็นพวก ข้าวสารอาหารแห้งพวกน้ำอะไรพวกนี้ครับ
ข้าวสารอาหารทุกบ้านต้องการในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกันหมดเลยครับ
เผื่อถ้ามีโอกาสจะได้ไปบอกกันจะได้เผื่อมีมาช่วยได้บ้างนะคะ
ครับผมครับผมครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ